นะครับ stylish มาเจอกับ
ยังทำหน้าที่กัปตันของวง BNK48 ได้อย่างดีนะครับสำหรับไอดอลสาวเฌอปราง อารีย์กุลครับหลังถูกมองว่ากระแสวงดรอปลงไปไม่เปรี้ยงเหมือนช่วงแรกๆล่าสุดเจ้าตัวยอมรับว่าตอนกระแสของวงเริ่มเบาลงถ้าเทียบกับภาพโดยรวมของทุกคนที่ผ่านมาแต่แฟนๆก็ยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีรวมไปถึงงานไฮทัชที่ผ่านมาเนี่ยด้านตนเองและน้องๆในวงก็ได้ผุดไอเดียแต่งตัวในรูปแบบต่างๆเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับกิจกรรมนอกจากนี้เจ้าตัวยังฝากถึงหนังสือที่มีชื่อว่า Soft Power ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตให้เป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้ต่อไปในทุกๆวันอีกด้วยครับ
Soft Power นะคะแฟนๆต้อนรับดีมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นเรื่องราวบันดาลใจแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆในการสู้กันต่อไปในทุกๆวันเพราะเราใช้ชีวิตกันอยู่เนาะ ก็เชื่อเป็นคนหนึ่งที่โตมาโดยการที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในจุดนี้ค่ะก็หวังว่าจะทำที่ดีที่สุดในทุกๆวันในทุกเส้นทางที่เราเลือกไปให้ดีและเต็มที่ที่สุดค่ะ
ไฮทัชรอบนี้จะเป็นคอนเซปต์ชุดอะไรคะอย่างล่าสุดเป็นชุดนักเรียนใช่ไหม
ใช่มันมีหลากหลายค่ะ ก็มีชุดน่ารักน่ารักบ้าง ชุดเท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้หนูก็ว่าอยากจะได้ยูนิฟอร์มนี้ไปเหมือนกัน ยากค่ะ ยากพอสมควรไม่ว่างานจับมือหรืองานไอทัชนะคะคือบางทีเราเอาอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็เป็นคอสเพลย์บ้างหรือแต่งชุดที่ character ต่างๆ ที่ไม่เคยใส่อะไรเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยยืมไป มีการคุยกันบ้างบางครั้งก็เป็นการนัดธีมกันเป็นธีมละกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแต่งคล้ายๆกันหรือเป็นธีมกันจะได้ถ่ายรูปกันสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสนุกสนานให้กับแฟนๆที่จะมาจับมือกับพวกเราด้วยค่ะกระแส วงคือต้องบอกว่าก็เบาลงถ้าในภาพของโดยรวมเนอะของทุกๆคน แต่ว่าแฟนๆก็ยังให้การตอบรับพวกเราสนับสนุนทุกอย่างเลยจริงๆต้องขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็ยังมีงานจับมือยังมีกิจกรรมมากมายให้ติดตามกันนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ